บอย คนงานก่อสร้างหัวเราะเสียงดัง เมื่อขุดพื้นวัดร้าง แล้วเจอขวดแก้วเก่า เต็มไปด้วยคราบดำเหนียวเหนอะ เขาชูขึ้นอวดเพื่อน ของโบราณแน่ๆ เก็บไว้รวย คืนนั้นเขานำขวดกลับมาที่แคมป์ เพื่อนๆพากันล้อมวงดื่มเหล้า ท่ามกลางไฟลุกกระพริบจากหลอดนีออนเก่า ทุกคนหัวเราะสนุกสนาน จนมีใครบางคนชี้ไปด้านหลังบอย เฮ้ย นั่นใครวะ ชายหนุ่มหันกลับไป ไม่มีใคร แต่เพื่อนๆหน้าซีดเผือ บอกว่ามีผู้หญิงผมยาวเปื้อนโคลน ยืนตัวเปียกอยู่ด้านหลังเขา เธอค่อยๆเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำจ้องไม่กระพริบ ตั้งแต่นั้นทุกครั้งที่บอยเดินผ่านกระจกหรือเงาน้ำ เขามักเห็นร่างนั้น ยืนอยู่ข้างหลัง บางครั้งได้ยินเสียงน้ำหยดใส่พื้น ติ๋ง ติ๋ง ทั้งที่แคมป์ไม่มีราวน้ำรั่วเลย ไม่กี่วันต่อมา รุ่งเช้า พบศพบอยลอยคว่ำอยู่ในหนองน้ำหลังวัด ผิวหนังเปียกยุ่ยเหมือนจมน้ำมานาน ทั้งที่เมื่อคืนเขายังนั่งหัวเราะอยู่กับเพื่อน และขวดแก้วใบนั้นไม่เคยมีใครเห็นอีกเลย